สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องสูตรรวยทรัพย์นับล้านของเราอีกแล้วนะคะ รอบนี้รวยทรัพย์นับล้านจะนำเสนอสูตรปักดับหลัก สิบบนนะคะ ทุกท่านนะ ดับหลักสิบบนจะเป็นอย่างไรนะคะ รอบนี้นะคะ ตัวเลขของเราจะมาในทิศทางใด จะได้เลขอะไรงวดที่ผ่านมาเป็นอย่างไร หลายๆท่านอยากทราบ อ่ะเรามาดูตรงนี้กันนิดนึงนะคะ งวดห้าสามศูนย์นี้หลุดนะคะห้าสามศูนย์นี้หลุด สามอยู่สองสูตร สูตรแต่ละสูตรปกติก็ใช้ดีเดินดีนะคะทุกท่านนะ อ่ะเดี๋ยวให้ดูตอน ตอนที่เขาเดินกันนะคะเขาเดินกันก็ต้องดูบ้าง อย่าว่าเขานักเลยนะคะ อ่ารอบเก้าศูนย์สาม สูตรที่สองหนึ่งสองนะคะ สูตรที่สอง เก้าศูนย์สาม เก้าศูนย์หก ศูนย์เก้าเก้าในหลักสิบดิฉันปรับหมดแล้วนะคะณตอนนี้คือปรับหมดแล้วนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูณณนาทีนี้นะคะสูตรนี้ ท่านใดไม่ชอบเลขดับปัดผ่านไปได้นะคะตัดผ่านไปได้นะ อ่าอันนี้เฉพาะท่านที่ชอบเลขดับนะคะที่ในช่วงนี้เลขของเรานะคะกำลังเป็นเป็นรอบที่หลุดนี่คือหกศูนย์ห้า ห้าสามศูนย์นะคะหลุดสองงวดติด และมารอบนี้เอาอยู่นะคะ รอบที่ออกสี่ห้าสามนี้เอาอยู่นะห้ามา ห้ามานะคะ อ่า แล้วตัวที่หลุดนะคะในสูตรที่หลุดก็คือมี มีสูตรที่หนึ่ง สูตรที่สี่ สูตรที่หนึ่งและสูตรที่สี่ในหลักสิบ หนึ่งกับสี่ แล้วตอนนี้มาสูตรที่เจ็ดด้วยหนึ่งสี่เจ็ดนะคะ อ่ะ หนึ่งสี่เจ็ด หนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ห้า สูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สี่แล้วก็มาสูตรที่เจ็ด อ่ะอันนี้ก็สูตรนี้ไม่หลุดซ้ำ สูตรสี่ไม่หลุดซ้ำ สูตรห้าเป็นไงคะสูตรห้าเราไม่ได้ ไม่ อ๋อนี่สูตรห้า นะคะไม่หลุดซ้ำ สูตรเจ็ด ไม่หลุดซ้ำนะคะหนึ่งสี่ห้าเจ็ด อ่ะ หนึ่งสองสี่ห้าเจ็ดนะคะณตอนนี้เจ็ดจะอยู่ตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้ สูตร หนึ่งสี่ห้าเจ็ด อ่ะเรามาดูกันนะคะทุกท่าน หลักสิบคือเลขแปด ในสูตรหลักสิบผิดนะคะ คือสูตรที่สอง สูตรที่หนึ่งสูตรที่สองสูตรที่สี่สูตรที่ห้าและสูตรที่เจ็ด นี่คือสูตรที่เราต้องคัดก็คือแบบ ถ้าตัวเลขไม่ตรงกันเราเอาออกได้ตั้งห้าตัวเลยนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าตัวเลยนะ คือดับแน่ๆนะคะทีนี้เรามาดูกันนะคะทุกท่านนะ รอบนี้หลุดนะผิด เพราะอยู่ใน ดับหลุด เดี๋ยวเราจะมาดูกันในรอบนี้จะเกิดอะไรขึ้นจะได้เลขอะไร ฝากคำเตือนตามกฎกติกามารยาทช่อง YouTube หรือเพจใน Facebook ของเราก่อนนะคะ คำเตือนนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้ด้วยนะคะสถิติล่าสุดที่ดิฉันนำให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนี้เป็นแค่แนวทางในการไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นนะคะผลลัพธ์ที่ได้สมการที่ออกมาขอให้ทุกๆท่านได้โปรดใช้วิจารณญาณให้มากๆเลยนะคะก่อนที่จะนำไปใช้กันนะคะช่องของเราไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีนะคะจากช่องรวยทรัพย์นับล้านฝากกดติดตามกดกระดิ่งและอย่าลืมกดไลค์ให้ดิฉันด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้กันขอให้ทุกๆท่านจงโชคดีนะคะอ่ะมาเราจะมาลุยกันเลยดูสำหรับดับหลักสิบบนแปดสูตรนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าสูตรไหนที่หลุดนะคะรอบที่ผ่านมาเดี๋ยวเรามาคัดให้อีกทีเนาะ เริ่มแสนบวกร้อยบนนะคะหลักแสนบวกหลักร้อยบนได้ดับแล้วอันดับแรกคือออเดอร์คือเลขหก ในสูตรต่อมานะคะหน่วยบนคูณสี่ ศูนย์ สี่ได้ศูนย์ ร้อยสิบหน่วยที่หนึ่ง ร้อยสิบหน่วยครั้งที่หนึ่งหกเจ็ดแปดเก้าได้เก้า ศูนย์บวกเก้าได้เก้าดับเก้าค่ะ อันดับที่สามร้อยหน่วยที่สี่ร้อยหน่วยที่สี่ได้ดับหกค่ะ อ่ะซ้ำแล้วพอว่ามาก็ซ้ำเลยเนาะเธอ อย่าอะไรขนาดนั้น สูตรที่สี่ร้อยที่หนึ่งคูณร้อยที่สองนะคะหลักร้อยครั้งที่หนึ่งคูณหลักร้อยครั้งที่สองนะคะสองคูณสามสองสามเป็นหกเอาอีกแล้ว อะไรขนาดนั้น แม่คุณทุนหัว พอละมั้ง อันดับที่ห้าค่ะเจ็ดคูณสิบที่สี่ เจ็ดหกสี่สิบสอง เจ็ดหกสี่สิบสองหน่วยบนคูณสองศูนย์คูณสองได้ศูนย์ดับศูนย์อยู่ดี หน่วยหน่วยหน่วยที่เจ็ดนะคะส่วนหน่วยที่เจ็ดบวกร้อยสิบที่สี่ร้อยสิบที่สี่ได้ดับหกอีกแล้ว เอาไป เอาไปเลขเดียวไปเลยไหมเอาไปเลย อ่ะส่วนสูตรที่แปดค่ะร้อยบนคูณสองบวกแสน ห้าสองเป็นสิบได้ศูนย์ศูนย์บวกหนึ่งได้ดับหนึ่งเออ เพราะว่ามาเยอะแยะอะไรขนาดนั้นแม่คุณทุนหัว มาเรามาดูกันนะคะกี่สูตรเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดสูตรจะได้เลขดับอยู่กี่ตัวเนี่ยหนึ่งสองหกเก้าหกหกสามสองศูนย์หกสามหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าอ่ะก็ยังได้ห้าตัวอยู่โอเคไปต่อค่ะ ห้าตัวเหลือห้าตัวมีอะไรบ้างคะศูนย์หนึ่งสอง สามสี่ ห้าหกเจ็ดแล้วก็แปดค่ะ ห้าตัวเหลือห้าตัวสามสี่ห้าเจ็ดแปด เรามาดูกันนะคะหลักสิบนะคะจะไปอย่างไรบ้างไหมนะคะจะมีให้เห็นหรือไม่สามสิบเอ็ดนะคะใช้สิบหกกรกฎาคมไปใช้สามสิบเอ็ดกรกฎาคมนะคะสองหกศูนย์สี่ห้าสามนะคะเลขที่ออกก็คือสี่ห้าสาม หลักสิบก็คือเลขห้า มาดูเลขดับนะคะมีสูตรใดหลุดไหม ดับหกดับเก้าดับหกดับหกดับสองดับศูนย์และดับหกและก็ดับหนึ่งไม่มีเลขห้าให้เห็นนะคะทีนี้เรามาดูนะคะที่เหลือจากดับสามสี่ห้าเจ็ดแปดเลขที่ออกก็คือสี่ห้าสามพอนะ ปะโถ มาสามตัวเลยแม่คุณทูลหัว โดนบ่นนะดิ อ่ามาไปกันต่อนะคะทีนี้เรามาดูกันต่อสามสิบเอ็ดกรกฎาคม ไปใช้วันที่สิบหกสิงหาคมเด้องวดที่ผ่านมานี่เองแสนบวกร้อยบนนะคะแสนบวกร้อยบนสี่ห้าหกได้ดับหก อ่ะมาแล้วมาอีกแล้ว มันมาอีกแล้ว หน่วยบนคูณสี่ค่ะ สี่สามสิบสอง บวกร้อยสิบหน่วยที่หนึ่งแปดสิบสิบหก สองบวกหกได้ดับแปด อันดับที่สามร้อยหน่วยที่สี่ร้อยหน่วยที่สี่หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดดับเจ็ด อันดับที่สี่ร้อยที่หนึ่งคูณร้อยที่สองสองเจ็ดสิบสี่ อันดับที่ห้านะคะเจ็ดคูณสิบที่สี่ เจ็ดคูณศูนย์ได้ศูนย์ดับศูนย์ อันดับที่หกหน่วยบนคูณสองสามสองเป็นหกอ่ะเห็นไหมเห็นไหมมันมันมาอีกแล้วทุกท่าน มาอีกแล้ว <coughs> จิบน้ำนิดนึงนะคะ ร้อยสิบที่สี่บวกร้อยสิบครั้งที่สี่ศูนย์บวกหกได้หกใช่ไหมเอาอีกแล้ว กูเราไม่อยากเจอหน้ามันเลยไอพี่หกเนี่ยไอพี่หก ร้อยบนคูณสองบวกแสน สี่สองแปดแปดบวกสองเป็นสิบดับศูนย์อ้าวเอาเข้าไป พอแค่นี้นะเธอนะ เธอไม่ต้องตามมาอีกแล้วนะ อ่ะเรามาดู หกแปดเจ็ดสี่ศูนย์หกหกศูนย์ หนึ่งสองสามสี่ห้า ได้แค่ห้าตัวนะคะเลขแปดสูตรได้แค่ห้าตัว เรามาดูที่เหลือก็ห้าตัวเช่นกันนะคะทีนี้เรามาดู ศูนย์หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเจ็ดแปดแล้วก็เก้าค่ะ หนึ่งสองสามห้าเก้านะคะ ทีนี้ เรามาดูในงวดวันที่สิบหกสิงหาคมนะคะทุกท่านนะสิบหกสิงหาคม สี่ เจ็ดนะคะสลับ ดิฉันยังไม่ได้เปลี่ยนอันนี้ปริ้นมาก่อนหน้านั้นแล้วนะคะ สี่เจ็ดหนึ่งเจ็ดแปดสองนะคะเลขที่ออกก็คือ เจ็ดแปดสองซึ่งหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยหลักสิบก็คือเลขแปด มาดูนะคะทุกท่านคะมาดูกันว่าเห็นไหมจะหลุดซ้ำไหมจะหลุดไหมไม่ใช่หลุดซ้ำหมายถึงว่าจะหลุดไหมรอบนี้ ดับหกดับแปดเห็นไหมเพราะว่ามาก็ดับแล้วเนี่ย ดับเจ็ดดับสี่ดับศูนย์ดับหกดับหกดับศูนย์นะคะ หลุดเลยนะคะรอบนี้หลุดตรงนี้ก็เลยไม่เหลือนะคะเพราะว่าไปอยู่ในโซนดับไปซะแล้ว รอบนี้ยังเจ๋งอยู่เลยเนี่ยยังมาอยู่เลยนะคะ อ่ะมาดูต่อดีกว่า มาดูรอบนี้นะคะว่ามีสูตรใดบ้างนะคะที่หลุดนะ สิบหกสิงหาไปใช้หนึ่งกันยายนนะคะ ดับหลักสิบบนค่ะ แสนร้อยบนแสน บวกร้อยสี่บวกเจ็ดเป็นสิบเอ็ดดับหนึ่งอันดับแรก อันดับที่สองนะคะหน่วยบนคูณสี่ สองสี่แปด ร้อยสิบหน่วยที่หนึ่ง สี่สามเจ็ดบวกหนึ่งได้แปด แปดบวกแปดเป็นสิบหกดับหกเอามาอีกแล้วมาอีกแล้วทุกท่าน มาอีกแล้วเนี่ย อ่ะเรามาดูกันต่อนะคะ ในส่วนสูตรที่สามเธอพอแค่นี้นะเธอ stop please หยุดตรงนั้นไม่ต้องเดินต่อไม่ต้องมาอีกฉันพอแล้ว ร้อยหน่วยที่สี่นะคะร้อย หน่วยที่สี่ เจ็ดแปดเก้าดับเก้าค่ะ อันดับที่สี่นะคะร้อยที่หนึ่งคูณร้อยที่สองร้อยครั้งที่หนึ่ง คูณร้อยครั้งที่สองเจ็ดสี่ยี่สิบแปด อันดับที่ห้าเจ็ดคูณสิบที่สี่เจ็ด คูณสิบที่สี่ เจ็ดสี่ยี่สิบแปด อันนี้ก็สี่คูณเจ็ดอันนี้ก็สี่คูณเจ็ด อ่ะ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 อย่าตามรอยนะคะอย่าตามรอยเขานะพี่แปดนะ ฉันไม่เอาแล้วนะพอแล้วนะไม่ต้องพอว่ามาอีก หนึ่งสองสามสี่ห้าไปดูเสียสวดสวดสูตรส่วนสูตรที่หก <laughs> หน่วยบนคูณสองสองสองเป็นสี่ สวดสวดอยู่นั่นแหละ สูตรที่เจ็ดค่ะร้อยสิบที่สี่ร้อยสิบที่สี่เจ็ดบวกสี่เป็นสิบเอ็ดดับหนึ่งอ่ะ ชนอย่างละตัวแล้วทีนี้ตอนนี้สูตรที่แปดค่ะร้อยบนคูณสองเจ็ดสองสิบสี่ สี่บวกสี่เป็นแปดอีกแล้วครับท่าน โธ่ จะอะไรนักหนาเนี่ยพวกเธอเนี่ยฮะ หนึ่งหกเก้าแปดแปดซ้ำสี่หนึ่งซ้ำแปดซ้ำหนึ่งสองสามสี่ห้าได้ทีละห้าตัว พิจารณาแล้วนะทีนี้ อ่ะเรามาดูนะคะ ห้าตัวก็จะเหลือห้าตัวก็มีอะไรบ้างคะ ศูนย์หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเก้าอ่ะหลักสิบศูนย์สองสามห้าเจ็ด ศูนย์สองสามห้าเจ็ดเรามาดูนะว่ามีสูตรใดบ้างที่เคยหลุด หนึ่งสองสี่ห้าเจ็ด หนึ่งสองสี่ห้าเจ็ดค่ะหนึ่งสอง สี่ ห้าแล้วก็เจ็ด อ่านี่คือตัวเลขที่ ดับ ที่ผ่านมานะคะที่ผ่านมานะอ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าสูตรเนี้ย เคยดับมาแล้วนะคะ ทีนี้เราจะมาดูกันนะว่ามีตัวไหนบ้างที่เด็ดๆหนึ่งหกเก้าแปดสี่ ดับ หลักสิบบนนะคะ แปดสูตร หนึ่งหก เก้า แปดสี่นี่คือหน้าตา หลักสิบบนที่ดับนะคะหนึ่งหกเก้าแปดสี่จะมีสูตรใดหลุดอีกไหมทีนี้เรามาเค้นกันตรงนี้ หนึ่งหนึ่งกับหกดับแล้ว แปดดับแน่ๆแล้วแปดแปดดับแน่ๆคือหนึ่งหกแปดหนึ่งหกแปดคือดับแน่ๆ หนึ่งหกแปดหนึ่งหกแปดหนึ่งหกแปดสามตัว แน่ๆก็คือดับอยู่สามตัวตรงนี้นะคะ หนึ่งหกแปดนี่คือดับแน่นอนณตอนนี้ นี่ชนกันไปหมดเลยถ้าไม่เช่นนั้นก็คงจะได้หลายตัวกว่านี้นะคะได้ได้หนึ่งได้หกแล้วก็ได้แปดนี่ก็หนึ่ง ทีนี้เรามาดูนะคะที่เหลือตรงนี้ก็คือศูนย์ สอง สาม ห้า เจ็ด นี่คือหลักสิบ ถ้าเกิดว่า เราดึงเลขเก้า กับเลขแปดกลับมานะคะ เก้ากับแปดนะคะ เราดึงเก้ากับแปดกลับมาดูนะแต่ส่วนเลขสี่นี้ดิฉันคิดว่าดับทุกหลักแล้วแหละงวดนี้นะคะและดับบนทุกหลักของเราอีกสูตรคือที่ใช้เป็นประจำดับบนทุกหลักคือเลขสองนะคะ ถ้าไปตรงใจท่านใดก็คงจะ ฉันชอบเลขสองอะอะไรประมาณนี้ก็ แล้วแต่นะคะอามอัธยาศัยเลยชอบตัวไหนก็จัดตัวนั้นนะคะ อ่ะมาเราจะมาจับเรียงดูนะคะ หลักสิบบนนะคะ x ศูนย์ x x สอง x x สาม x x ห้า x x เจ็ด x ตัวกันตัวรองก็คือ x เก้า x แล้วก็ x แปด x นะคะ ในตัวที่เขียนเป็นสีดำนี้ให้ทุกท่านเป็นตัวกันนะคะเป็นตัวกันไว้ แต่ศูนย์ สาม ห้า เจ็ดนี้เป็นตัว เป็นตัวดับนะคะตัวดับอีกชุดที่คือดับแล้วแหละอันนี้คือดับแล้วนะคะแล้วก็ อ่ะอันนี้อันนี้คือดับนะคะอันนี้คือ ที่เหลือจากดับนะคะที่จะมีแน่ๆก็คือศูนย์ สาม ห้า เจ็ดนะคะแต่เลขสองเป็นดับขาดบนนะคะแต่ก็ไม่กล้าตัดทิ้งเด้ งวดที่แล้วมีสองนั่นเห็นไหมพ่อว่อนั่นนะทิ้งได้ไงเนี่ยเผื่อเขาพ่อโว่มาเหมือนกัน แล้วก็มีเก้ามีแปดเป็นตัวกันอีกสองตัวนะคะที่เราดึงกลับออกมา นี่คือตัวเลขที่ คิดว่าน่าจะเป็นไปได้มากที่สุดในงวดวันที่หนึ่งกันยายนนี้ทีนี้เรามาเทียบกับหลักสิบนะคะ อ่าอันนี้คือหลักสิบนะ สิบบนนะคะ สิบบนนะคะสิบบน เรามาตัดกับสูตรหลักสิบบนชุดนี้ดูซิ หน้าที่ของพี่น้ำเงินแล้วนะคะ มีเลขหนึ่ง อ่ะเห็นไหมมีเลขสอง มีเลขหกไม่มีเจ็ดมี เก้าไว้ แปดไว้ เจ็ดเก้าแปดพะนะ <laughs> เจ็ดเก้าแปด คุณมาอยู่ตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ แล้วก็มีเลขห้าอีกหนึ่งตัว นี่เห็นไหม เจ็ด เก้า ห้าแปดเห็นไหมคะห้าเจ็ดเก้าแปด ส่วนตัวที่เหลือคือศูนย์ สอง สาม หนึ่ง สอง หกอันนี้ก็คือ ก็ต้องมาพิจารณากันเพราะว่า ตัวที่ชนก็คือห้าเจ็ดเก้าแปด เลขสองก็มีนะเลขสองก็มีแต่มันเป็นตัวที่เป็นเลขดับขาดเรานะคะเลขสองบนนะ จะเป็นยังไงนี้เราต้องใช้วิจารณญาณกันให้มากๆเลยนะคะส่วนหลักร้อยนี่โอ้โห ชนทั้งหมดทั้งมวลเลยนะคะทุกท่านนะชนทั้งหมดเลย สอง หก เจ็ด สอง หก เจ็ด เก้า ห้า แปด เก้า ห้าเออถึงสอง หก เจ็ด หนึ่ง สอง หก เจ็ด เก้า ห้าแต่เลขหนึ่งไปชนเลขดับหลักร้อยนะคะ ร้อยสามสิบห้างวดอ่ะประมาณนี้นะคะทุกท่านนะก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะคะเอวังด้วยปการชนีนะคะ ตัวเลขก็จะได้ประมาณนี้นะคะ อ่าตัวกันเก้ากับแปดนี่ อย่ามองข้ามเด้อบอกก่อนงวดนี้เก้ากับแปดในหลักสิบเนี่ย เพราะอะไรคะเข้าพรรษาไม่เก้าก็แปดต้องมีแน่นอนหนึ่งตัวในชุดนี้นะคะ อ่ะ ที่ชนก็คือจะมาชนอยู่ในชุดนี้ ส่วนเลขสองก็ชนนะอ่ะสองก็ชนก็แล้วกันนะขีดให้ก็แล้วกัน อีกหนึ่งตัวที่ชน นี่ค่ะ สอง ห้า เจ็ด เก้า แปด สอง เจ็ด เก้า ห้า แปดชนนะคะในหลักสิบ ตัวไหนจะมาตัวไหนจะอยู่ตัวไหนจะเอาอยู่นะคะ เราต้องพิจารณากันไปทีละขั้นตอนนะคะทุกท่านนะ เราต้องพิจารณาไปทีละขั้นตอนนะคะอ่ะคลิปต่อไปจะไปดูกันในส่วนดับหลักหน่วยบนนะคะทีนี้ อ่าดิฉันหวังว่า สูตรหลักสิบของเราต้องเดินนะคะรอบนี้ต้องเดินอย่างเดียวนะคะอย่างอื่นไม่เอานะคะ อ่าพี่หลักสิบจ๋าดูดีๆฟังดีๆขอให้โชคดีค่ะทุกท่านสำหรับคลิปนี้รอบนี้สวัสดีค่ะ ตัดให้แล้วนะคะ